สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาตรวจน้อยวันที่สองก่อนมาลงวันที่สามเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะจิตเพิ่นออกเจ็ดแปดศูนย์กับเจ็ดหกว่าสั่นพี่น้อง เจ็ดหกตรงนี้แล้วจ้ะเด้อของแม่มาเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดตรงนี้ขอขึ้นปกแล้วจ้ะบางที่ก็ออกแบบนี้แบบนี้เป็นตัวเน้นของแม่มิลาในซีตัวหนานี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นออกเจ็ดหก เจ็ดแปด ศูนย์กับบ่มีเนาะพี่น้องมีศูนย์บ่มีแปด พิเศษห้าเก้าห้ากับศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งไปเข้าอยู่พิเศษจุดนี้แล้วจ้ะเด้อ ไปเข้าอยู่พิเศษห้าเก้าห้าก็สิเป็นตัวนี้จ้ะปกติไปเข้าอยู่พิเศษจ้ะตัวนี้ไปได้ถูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาวิ่งรูดที่เก้าเขาวิ่งรูดที่หกจ้ะ ปกติหกสองศูนย์หกหนึ่งหกกับหนึ่งน้ำกันพี่น้องหกสองศูนย์นั่นที่เป็นหกศูนย์ศูนย์หกให้เฮาก็ได้เนาะจุดนี่เนาะนี่เนาะเพิ่นมาหก สองศูนย์ว่าสั่น วี ไอ พี หนึ่งห้าสองกับ สองเกตอ่ะจ้ะตรงนี้ไปเข้าอยู่ วี ไอ พี เพิ่นนะจ้ะเด้อสองเกตตรงนี้ไปเข้าอยู่ วี ไอ พี เพิ่น เพิ่นมาศูนย์หนึ่งนะจ้ะเนาะตรงนี้เข้าศูนย์หลักสิบเนี่ย จุดนี้ได้กินขนมเข้าวิ่งรูดที่เก้ากับหกตรงนี้นะจ๊ะเนาะที่หกตรงนี้ที่เก้าตรงนี้ เลขเข้าหน่อยคู่มื่อนี่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อเลขตรงนี้ก็เข้าตะเก้าหาเนาะจ้ะเนาะจุด นี่ อันนี้เข้าสองเกตว่าสั่น เก้าห้าศูนย์หนึ่งเข้าตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะได้กินขนมเต็มๆจุดนี่เอามาลุ้นต่อของวันที่สามกันจ้าบ่มาเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขอขึ้นปกจ้ะเพราะว่าเป็นตัวตัวเน้นของแม่มลาในซีตัวหนานี่เนาะจ้ะเนาะเขาวิ่งรูดที่ เก้ากับหกตรงนี้เขาเนาะจ้ะเนาะก็คือมีหกมีหก นี่ มีเก้าเนาะพี่น้อง มันมีอยู่พี่น้องตัวนี้ตัวแม่มลาจัดไว้ตรงนี้ เน้นตัวเน้นนี่มันจะออกอยู่ในแถวหน้าของ วี ไอ พี แล้วจะเด้อมันออกอยู่ในแถวหน้าของ วี ไอ พี เป็นหกเก้าหนึ่งห้าสองนี่ตรงนี้ ทำบุญต่อเจ้าบ่มักเข้ากับพานเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เอากระดานมาเลยจ้ะเด้อเอากระดานมาเลยเพราะว่าไม่ได้ซื้อกระดาษเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นจังไดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่าบางที่มันจะลบเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเขียนใส่กระดาษก็ ต้องเอาปากกาที่อ่านมันบ่ซึมแม่พี่น้อง หามาลุ้นเบิ่งจ้ะ สาแน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องซ่านะจักน้อยจ้ะ เอารุ่นเบิ่งของวันที่สามเดือนเจ็ดจ้ะไปได้สี่น้อยหลักสิบหลักหน่วย จากไปกาชาดน้ำกับไปกาชาดได้จะได้จุดนี่ จุดนี่หลักสิบได้สองได้เจ็ดได้สาม หลักหน่วยได้แปดได้เก้าได้ศูนย์จับคู่ได้เก้าคู่คือจุดนี่ตัวเด่นตัวชนคือสองกับเจ็ดกับเก้ากับแปดสี่ตัวหน้าบางที่ออกแบบนี้แบบนี้แล้วจะเด้อตัววิ่งรูดจ้ะวิ่งรูดอยู่ที่ อยู่ที่สองกับแปดวิ่งรูดเจ็ดกับเก้าก็ได้พี่น้องชอบก็จัดไปแต่ว่าแม่มลาชอบตัวตัวชนหลายละจ้ะวิ่งรูดตรงนี้ สองกับแปด ปกติจะอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อย อยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้จุดนี้เนาะจ้ะเนาะ สิได้ระวังอันมึกในแล้วจะได้เพราะว่า ไปชนแน่กับสิลบเป็นบ่พี่น้องว่านี่ เอาแคปหน้าจอตรงนี้จ้าเฉพาะจิตหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยเฉพาะจิตพิเศษปกติ V วี ไอ พี พี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้แล้วจะเด้อ แม่มลายเขียนปกติให้หลักสิบนี่จ้ะหลักสิบได้สองได้หกได้เจ็ดว่าสั่น ได้สองได้หก ได้เจ็ดจ้ะ หลักหน่วยได้สี่ห้าหกได้จ้ะเด้อจุดนี้จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ล่ะจ้ะพี่น้องเข้าทุกวันปังทุกมือแต่ว่าของวันที่สองนี่เข้าหน่อยคู่แต่ว่าไปเข้าอยู่น้อยอื่นเนาะจ้ะเนาะบ่ตรงน้อยคือทุกวัน นี่ล่ะจ้ะ เอาปกติสูตรคำนวณจากเลขตัวบนตรงนี้นะจ๊ะเด้อ หลักสิบได้สองได้แปดได้เก้าเอาไว้รุ่นจ้ะหลักสิบได้สอง ได้แปด ได้เก้า หลักหน่วยได้เจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เก้ามือใดว่างก็จะไปซื้อกระดาษสมุดอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้เห็นว่าสะดวกเนาะจ้ะเนาะเวลามือแม่เวลาไปชนกับสิลบซะแบบนี้ เอาเอาตัวเบิ้ลจากสามสามนะจ๊ะเด้อจุดนี้สามสามจากเฉพาะกิจ เอาไว้รุ่นสามสามจากเฉพาะกิจตรงนี้ หกหกจากตรงนี้แล้วจะได้หกหก จากปกติจ้ะหกหกจากปกติ เพราะว่าเลขเพิ่นออกศูนย์หนึ่งเลขต้องมาเบิ้ลแล้วจะได้เลขออกศูนย์หนึ่ง เลขต้องมาเบิ้ล หกหกจากตรงนี้แล้วก็สองสอง สองสองจาก วี ไอ พี ตรงนี้ แล้วก็แปดแปดเก้าเก้าจากตรงนี้แล้วจะแปดแปดเก้าเก้า บ่มักเฮาก็บ่ซื้อบ่มักเฮาก็ เอ่อ บ่ซื้อนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเลขเบิ่นหลายตัวบ่รู้ว่าสิมาตัวใดเพราะว่าเพิ่นออกของวันที่สองศูนย์หลักสิบเพิ่นออกศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันต้องมาเบิ่น บ่รู้ว่าจะเบิ่นน้อยใดล่ะจ้ะพี่น้อง เอาลุ้นลองเบิ่งนะจ๊ะเนาะเลขหลายตัว คือเลขหลายตัวแท้เนาะพี่น้องเขามาโชว์ใหม่ก็สิว่าเลขหลายตัว เลขชนอยู่เด้อจ้ะเด้อ หลักสิบคำนวณออกมาก็ได้ตรงนี้อันนี้คำนวณมาก็ได้ตรงนี้หลักสิบชนกันอยู่ที่สอง อยู่ที่สองตรงนี้นะจ๊ะเด้อแม่มลาจัดมาไว้วิ่งรูดตรงนี้ ตรงนี้ ลุ้นลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเขาก็เฮ็ดได้ตัวเดียวกันจุดนี้เขาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันนะจ๊ะเด้อจุดปกติจุดนี้กับจุดนี้เขาเฮ็ดได้ตัวเดียวกัน ซื้อแต่ตรงนี้ก็ได้กินขนมแล้วจ้ะพี่น้องนี่บ่รู้ว่าจะไปอยู่น้อยใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตรงนี้แม่มลาจัดตัวชนหลายมาไว้สี่ตัวหน้าไว้หมุนบางที่ออกแบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะเอาประมาณนี้จ้าอยาก อยากให้จิตสั่นพี่น้องกันย่าคือเก่าล่ะแม่มลาเว้าหลาย อ่าถ้าแม่มลาว่างก็ไปหากระดาษมาเขียนอยู่ดอกพี่น้องกระดาษนี่มันก็สิบ่สะดวกในการเขียนเนาะจ้ะเนาะเวลามือเฮาไปชนก็สิลบจังซี้นะเอาประมาณนี้จ้ายังปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า